เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูครับว่าในสวนป่าของผม มีไม้กี่ชนิด เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูกันเลยครับ ต้นแรกครับ กันเกาครับผม เนี่ย หนึ่งก็คือกันเกา ต่อด้วย ตะเคียนทองครับผม นี่ก็จะเป็นต้นตะเคียนทอง มีตะเคียนทองแล้วก็จะมีต้นกฤษณา นี่จะเป็นกฤษณาครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นต้นกฤษณา มีกฤษณาแล้วก็จะมี นี่ก็จะเป็นต้นพะยอมครับ นี่ก็จะเป็นต้นพะยอม มีต้นพะยอมแล้วก็จะมีต้น เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ผมจะปลูก หลากหลายชนิดเหมือนกันครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก ไม้เนื้อหอมเนื้อแข็งอะไรประมาณนี้แหละครับ นี่ ข้างๆก็จะเป็น พวกไม้พะยูงด้วย นี่ก็จะเป็น ชิงชันครับ นี่เห็นไหมครับ ต้นยังไม่โต นี่ ผมว่าค่อนข้างโตช้าครับชิงชันเห็นไหมครับ นี่ตรงมือผม นี่ก็คือชิงชัน ชิงชันแล้วก็มี มะฮอกกานีครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานี นี่ครับ จะเป็นต้นมะฮอกกานี มีทั้งไม้เนื้อแข็งแล้วก็ด้าน ข้างจะมีพวกไม้ผลผสมปนอยู่ด้วยครับไว้ รับประทานพวกลิ้นจี่ นี่พยุงไหหลำต้นนี้ก็ต้นสูงกันเลยทีเดียวครับ วันที่21ครบ1ปี21พฤษภาเมื่อปีที่แล้วผมปลูกไป67นี่ก็จะเป็น พยุงไทยครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นประดู่ครับ นี่ประดู่ว่าท่วมหัวแล้วครับต้นประดู่ อีกต้นนี้คือ ตอนผมสั่งคือเขาแถมมาครับผมเลยมาปลูกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้ชนิดอะไรครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้จักก็ คอมเมนต์บอกด้วยครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆครับว่าต้นนี้มันคือต้นอะไรเขาแถมมาให้ ผมก็เลยเอามาปลูกเลย ใบมันจะคล้ายๆประดู่ครับแต่ว่ามัน ไม่น่าใช่ประดู่ครับแต่ว่ามันคล้ายใบประดู่แต่ว่ามันมีความแตกต่างอยู่ผมไม่รู้จริงๆต้นนี้ ส่วนต้นกระพี้เขาควายก็มีครับกระพี้เขาควายแต่ว่าต้นมันยังไม่โตครับ เนี่ยผมก็ได้ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต้นมันยังไม่โต นี่ครับ กับพีเขาควาย ผมก็ปลูกไปเหมือนกันเดี๋ยวจะได้เอามาเอาหญ้าออกรอบโคนต้น บรรยากาศตอนเย็นครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็ตะเคียนทองต้นเล็กๆ ปลูกหลากหลายเหมือนกันครับ จะมี ทั้งมะค่าโมง มะค่าโมงก็ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันครับ แต่แถวบริเวณนี้น้ำมันจะขังครับถ้าเข้าหน้าฝนจริงๆหลังพฤษภาฝนจะเริ่มตก แล้วก็น้ำมันจะขังบริเวณแถวนี้ต้นไม้มัน โตไม่เท่าด้านบนครับผม ที่ไล่ไปไม่รู้ว่ากี่ชนิดแล้วครับผมก็จำไม่ได้ นี่ก็จะเป็นต้นตะแบกครับ นี่ตะแบกผมก็ปลูก มีต้นตะแบกด้วย ส่วนต้นมะลิต้นนี้ก็ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันครับต้นมะลิ นี่ น่าจะรอดครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะลิ แล้วก็อีกผมเพาะเมล็ดไว้อีกประมาณ10ต้นครับผมก็ปลูกไป เรื่อยๆแล้วครับ 3-4 ต้นเหลือประมาณ 4-5 ต้นอยู่บ้าน เดี๋ยวจะได้เอามาปลูกเรื่อยๆครับ มีหลากหลายโซน นี่ก็จะเป็นแคนาครับ นี่แคนา แคนาผมก็ปลูกผมชอบกินดอก เอาไปกินกับ พวกน้ำจิ้ม กับ ลาบก้อยอะไรประมาณนี้ครับผม รสชาติมันก็ขมๆอร่อยดีผมว่า ส่วนด้านล่างก็จะมีทั้ง ยางนานี่ก็จะเป็นยางนาครับ ยางนาแล้วก็จะมี ต้นสักทอง สักทองก็มีครับแต่นี่จะเป็นต้นแดงต้นแดงก็ปลูกไปเมื่อปีที่แล้วครับก็ยังไม่โต เท่าไหร่ ต้นแดงก็จะประมาณ20ต้นครับต้นแดง ไม้แต่ละชนิดที่ผมปลูกไปส่วนมากจะ10ต้นขึ้นไปครับที่ผมเอามาปลูกแต่ว่ารอดไม่รอดนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับ แต่ว่าผมสั่งขั้นต่ำมาปลูก10ต้นขึ้นไปครับแต่ละชนิด นี่ก็กฤษณาครับกฤษณา เนี่ย นี่ก็จะเป็นต้นสักทอง สักทองก็ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ครับ ผมว่าต้นนี้มันไม่สวยเท่าไหร่ผมอาจจะได้เอาต้นใหม่มาปลูกทดแทนครับมันไม่ค่อยสวย ด้านล่างก็จะมียางนาครับผสมปะปนกับทั้งพยุงผสมแล้วครับ ชิงชัน ทั้งประดู่ นี่ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นชิงชันเห็นไหมครับ ชิงชันต้นนี้ก็ค่อนข้างโตกว่าทุกต้นอยู่ครับนี่จะเป็นชิงชัน ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่พามาชมต้นไม้ครับที่สวนป่าของผมว่ามีต้นไม้อะไรบ้างเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาชมไม้ผลครับที่ได้ปลูกไปมีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวรอให้มัน รอดก่อนครับเดี๋ยวจะได้มาถ่าย ภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ